สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกจ้าโอโอเค วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เป็นวันหนึ่งนะที่เราแบบเริ่มทำคลิปวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากจากที่เราห่างหายคลิปวิดีโอที่มันจริงจังกันนานมากเลยนะใช่ไหมลูก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป ที่ สถานเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่กักตัวของที่กักตัวของผู้ที่ติด ค่ะบ๊ายบายคุณย่าบ๊ายบาย ผู้กักตัวของผู้ที่ติดโควิดที่เชียงใหม่นะครับเราเรียกว่าโรงพยาบาล สนาม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศภายนอกของโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นยังไงหน่วยนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับด้านข้างของศูนย์ประชุมนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นลาน จอดรถของผู้ที่มาโรงพยาบาลสนามผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่มาส่งโรงพยาบาลสนามนะครับมาจอดรถตรงนี้นะ เพื่อนมองไปด้านในก็จะเห็นรถจอดอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ใกล้ๆ มาแล้วตอนนี้เรามาถึงด้านข้างนะครับสำหรับ รับส่งผู้ป่วยนะครับ เรามาเจอพี่หมา เรามาหาพี่หมากันพี่หมาตัวนี้เป็นพี่หมาที่เอลินมาทักทุกวันเลยนะ หมาจะมีสามขานะครับเดี๋ยวเราดูนะพี่หมาจะมีสามขานะพี่หมาโอเคลุกขึ้นโชว์หน่อย เราจะไปหาพี่หมากันนะ พี่หมา เนี่ย พี่หมาจะมีสามขานะครับ มามานี่ มานี่ พี่หมาจะมีสามขา พี่หมาจ๊ะ หนูลินชอบพี่หมาตัวนี้มากเลยตัวนู้นก็ชอบเหรอลูก ตัวนู้นก็ชอบนะเราจะมาทักทายพี่หมาสองตัวนี้ตลอดเลยเพราะว่าพี่หมาสองตัวนี้จะไม่เห่าเรานะครับ ไม่เห่าหนูเบือนเมินหน้าหนีด้วยซ้ำนะลูกเนาะ เวลาเรามาหาพี่หมาพี่หมาเมินหน้าหนีหนูด้วยซ้ำนะ นะพี่หมามีสามขานะแต่พี่หมาก็แข็งแกร่งนะตัวแบบกำยำเลยอ่ะ เป็นตัวผู้นะครับนอนแล้วพี่หมาหลับแล้ว อ่าบิดหน้าหันก้นให้หนูนะ เพราะหมาบางบางตัวนะครับที่เราผ่านเขาเนี่ยมันจะเห่า มันจะเห่ามันจะหอนบางตัวก็วิ่งหนีบางตัวก็เมินหน้าหนีอย่างตัวนี้นะเมินหน้าหนี ไหนล่ะมีไหนล่ะ ตัวนี้เมินหน้าหนูเอ็นหนีหนูเอลีน ไป เดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อนะครับ เราพาจะพาเพื่อนๆมาเดินชมด้านข้างคือประตูตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าประตูเก้า ประตูเก้าเนี่ยจะเป็น จุดที่รถของโรงพยาบาลนะครับที่นำผู้ป่วยมาเนี่ยก็จะเข้าประตูนี้นะครับแล้วจะมีที่กักเชื้อที่ตรวจอะไรอยู่ข้างในนะครับ เขาก็จะผ่าน จากจากถนนใหญ่นะครับแล้วก็มาเข้าตรงเนี้ยประตูเก้าอยู่ประตูหลังสุดเลย ประตูหลังสุดเลยนะครับอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายกันสิว่าเขาเขียนว่ายังไง คือบางคนเนี่ยติดเชื้อแล้วก็จะขอมาพักที่นี่นะครับ เขาก็ เขาก็จะเขียนป้ายไว้นะครับว่า ติดต่อโรงพยาบาลสนามกรุณาเข้าประตูห้าบริเวณ drop off วันหนึ่งมีเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยเพราะว่าบางทีก็เข้ามาผิดที่นะครับอันนี้เป็นที่ที่ รถของ โรงพยาบาลเนี่ยเขา เป็นที่รถของโรงพยาบาลเนี่ยเขาผ่านมาเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่จอดรถ ของผู้ป่วยที่มาเองนะครับที่ว่าต้องไปตรวจที่ประตูห้านะว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากประตูเก้า จากประตูเก้าเราก็ผ่านประตูแปดนะครับประตูแปดนี่จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ฝั่งตรงข้างๆก็จะเป็นร้านพิซซ่า แล้วก็ร้านอะไรเนี่ยแบบ สวยๆนะเคยเข้าไปครั้งสองครั้งนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับมันอยู่ในป่าเลย มาแล้วแล้วก็ผ่านประตูเจ็ด ประตูเจ็ดนี่ก็เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อก่อนไอรีนมาออกกำลังกายที่นี่อย่างเงี้ย เกือบทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูห้านะครับที่เรา คุยกันเมื่อกี้นะครับ ใช่ แล้วก็เป็นประตูห้านะครับก็ เขาก็ไม่ให้ให้ไม่ให้ใครเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มาดูบรรยากาศรถยนต์นะครับที่มาจอด ก็มีนิดเดียวนะครับเมื่อก่อนจะจอดไปถึงตรงนู้นเลย เมื่อก่อนจะจอดไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดล็อกเลยตอนนี้ล็อกเดียวก็ยังไม่เต็มเลยนะครับตอนนี้ล็อกเดียวก็ยังไม่เต็มเลยก็แสดงว่าคือที่เชียงใหม่เราเนี่ยเราไม่ต้องกังวลมากนะครับว่าผู้ป่วยติดเชื้อจะติดเชื้อจะเยอะเยอะเกินจนแบบ เรากังวลกันนะครับก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากาก ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ป้องกันตัวเองให้เหมือนเดิมนะเหมือนที่เราเคยป้องกันเหมือนครั้งก่อนๆนะครับซึ่งครั้งระลอกสองเนี่ยมันใหญ่กว่านี้อีกนะครับรถจอดเต็มเลย ห้าหกเจ็ดแปดล็อกนู่นนะครับเต็มเลย แต่ตอนนี้ก็มีไม่เยอะก็ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับเนาะเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีค่ะหนูเอลินสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนให้พ่อหน่อยสวัสดีค่ะเรา เมื่อหน้าหนีแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตอนนี้พ่อก็พาหนูมาติดไฟแดงนะครับอันนี้เป็นติด เป็นไฟแดงของเป็นไฟแดงของศูนย์ประชุม นานาชาติที่เชียงใหม่เรานะครับเราข้ามไฟแดงเรามาจากข่วงสิงห์เนาะ เราข้ามไฟแดงตรงนี้ไปเนี่ยเราก็จะถึงศูนย์ประชุมแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูวงบริเวณ ศูนย์ประชุมกันนะครับแต่เราอยู่เฉพาะด้านนอกนะเราก็ไม่เข้าไปจุ้นจ้านด้านใน กับเขามากนะครับ เวลินก็ ตื่นเต้นจังเลยจะได้ไปใช่ไหมลูกตื่นเต้นอ่ะลูก วันนี้เราใส่กันลมมาด้วยนะครับเมื่อก่อนหนูเอลินใส่แล้วหนูหนูชอบดึงออกก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ช่วงสองสามวันนี้แกใส่ตัวไม่ยอมถอดนะครับ อืม โอเคใส่แน่นแล้วนะใส่เหมือนพ่อนะครับเดี๋ยวเราข้ามไฟแดงแล้วเราเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงฝั่งนู้นนะครับ